ถ้าพูดถึงโมโคเซ่คุณนึกถึงอะไร
นึกถึงอะไรที่ cool ๆเท่ๆแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนิดนึง
เป็นแบรนด์เสื้อผ้าหรือน้ำหอม
โมโคเซ่คือ
ไม่รู้
ก็เกี่ยวกับพวกความงามอะไรพวกนี้แหละ
อยากรู้ไหมว่ามาจากประเทศอะไร
ญี่ปุ่นหรือเปล่าคะ
อเมริกาเปล่า
น่าจะเกาหลีค่ะ ฝรั่งเศสปะคะ
โมโคเซ่เหรอเลิศนะเธอ
มันเลิศนะเธอ confirm
อยากขาวกระจ่างใสกับครีมไทยมาตรฐานสากล พิสูจน์ด้วยตัวคุณเอง
www
mokose.com www.mokose.com
โทร 0846132424
พูดถึงวันเกิดที่ผ่านมาหน่อยเป็นยังไงบ้างบรรยากาศทุกอย่างโดยรวม
ก็รู้สึกดีค่ะค่อนข้างเรียบง่ายทานกับคุณพ่อ คุณแม่ น้องเปรม แล้วก็พี่เขา
พี่เขาคือ
โอ้พี่ก็รู้
มีแบบของขวัญพิเศษ
อ๋อ ก็มีของขวัญก็ขอไม่พูดละกัน แต่ว่ามันอะไรที่แบบของใช้ก็ดีค่ะ
นอกจากของใช้ส่วนตัวเห็นว่ามีเค้กให้ด้วย
มีเค้กด้วยค่ะ เค้กกระต่าย
ชอบอะไรยังไงขนาดไหน
ก็เขาบอกเหมือนกระต่าย
เรา happy ไหมเขาบอกเขาเหมือนกระต่ายแล้วก็ทำให้เรา
ก็ดีค่ะปูชอบอะไรที่ง่าย ๆ แต่มันทำให้เป็นความทรงจำดีๆ ก็ดีค่ะ
ดอกไม้ช่อใหญ่ด้วย
ดีค่ะ ชอบ
ปลื้มมากแบบว่าขึ้นอินสตาแกรมของคุณ
ก็ดีค่ะเขาเป็นคนที่เวลาทำอะไรเขาจะคิด คือแบบเขาจะคิดแบบแม้จะลงรูปหรือเขียนอะไรอะไรเงี้ยเขาจะค่อนข้างใช้เวลาคิดก็ดีค่ะ
ดูเหมือนเขามีมุมโรแมนติกแล้วก็ให้หลายอย่าง
art art แนวแนวดีเนาะ
เรียกว่าวันเกิดปีนี้เป็นปีที่มีความสุขที่สุดเลยครับ
ก็ถือว่าปีนี้เราโตขึ้นมาปีหนึ่งเราก็ไม่ได้จัดงาน เอาแบบกินข้าวสบายๆ รู้สึกดีอ่ะ
มีข้อความ
ของชมพู่กับน็อต
จริงเหรอ
ส่งอวยมาอวยพร
ปูไม่ได้เห็นนะคะ ไม่ได้เห็นแต่ก็ได้ happy birthday พี่ชมลงรูปอินสตาแกรมให้ก็ดี
เห็นมีข่าววงในบอกว่าทั้งสองคนบอกว่าอวยพรว่าต้อนรับเข้าสมาคมหลอดไฟ
ไม่แต่ไม่ได้เห็นมีเขียนอะไรนะคะ แต่ว่าพี่ทั้งคู่น่ารักอยู่แล้วค่ะ
แสดงว่าพี่โน้ตวันนั้นก็น่าจะได้เจอกับคุณพ่อคุณแม่เราใช่ไหม
จริงๆเขารู้จักกันจริง ๆ เรารู้จักกันมาเกือบ2 ปีแล้ว ช่วงที่ปูเรียนเขาก็ได้เจอบ้างแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างครับเขามีการพูดถึงกันบ้างครับ
คอมเมนต์ยังไงไหมปู
เขาก็โอเคค่ะคุณพ่อก็ชอบพี่โน้ตเขาก็ดีค่ะ พี่เขาค่อนข้างทำงานหนักแล้วเขาเหมือนเขาช่วยกันพาปูไปทางที่ดีขึ้นปูก็เลยรู้สึกเรามีคนที่อยู่ข้างเราแล้วทำให้เราดีขึ้นก็ดีนะคะ
เขามีคำอวยพรหวานๆอะไรให้เราเป็นพิเศษไหมคะ
ว่าไม่ได้มีอะไรหวานแล้วค่ะปูเขาก็พูดว่าhappy birthday ปีนี้ก็ขอให้เราโตขึ้นทำแต่เรื่องดีๆค่ะ
เขามีสัญญาอะไรพิเศษไหมครับปู
อ๋อไม่ต้องมีคำสัญญาค่ะก็ใช้เวลาไปเรื่อย
โตขึ้นเขามีกลัวไหมครับว่าหนุ่มๆจะมาคนอื่นจะมาอะไรยังไง
ๆ ช่วงนี้ปูแบบมุ่งมั่นแต่งงานค่ะ เรื่องนี้ไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่ เราก็ทำงานกลับบ้านพักผ่อนเข้ายิมออกกำลังกายค่ะ
วันนั้นทานข้าวเสร็จแล้วไปไหนกันต่อหรือเปล่าเอ่ย
ไม่ได้ไปค่ะกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องทำงานกลัวไม่สวย
อ๋อโอเค
โอเค
happy โอเคขอบคุณปู
ขอบคุณมากนะ
เพียงแค่กดรับสมัครรับข้อมูลเป็นสมาชิก YouTube PR Variety คุณก็จะไม่ตกเทรนด์กับคลิปข่าวบันเทิงสด ด่วนเด็ดเผ็ดร้อนแบบฟรีๆก่อนใคร และถ้าคุณเป็นคอละครที่ชอบนำกระแส เรามีเรื่องย่อแบบไม่จำกัดค่ายให้อัปเดตแบบจุใจ กระแสเบื้องหลังอีเวนต์สุดแซ่บกองละครสุดฮิตแบบ unseen ที่คุณต้องร้องว้าว พร้อมเช็กดวงการงานการเงินความรักแบบแน่นๆไม่เสียเงินทุกสัปดาห์กับ www.prvariety.com ก็จะครบจบได้ในหนึ่งเดียว